คุณค่ะตอนนี้นะคะเรามาทำธุระที่ห้างสรรพสินค้านะคะและเราก็อยู่ในห้องน้ำค่ะคุณจะบอกว่าไปที่ไหนก็พกตลอดนะคะไม่ใช่แบบ จ้าโกหกหรือเปล่าไม่ค่ะคุณขานี่ ชีนีจ้า ระหว่างวันถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าเฮ้ยเหงื่อเริ่มออกแล้วจะมีกลิ่นหรือเปล่าไม่มั่นใจ แวะเลยแวะห้องน้ำเลยทาเลย ขออนุญาตนะคะทุกคน ทาเลยค่ะ ทาเลยค่ะ นี่ทาเลย แล้วก็หาขั้นที่สองนะคะ ปึ๊บนี่ทาจริงนะ นี่ทาเลย เป็นไง เร็วมากๆเดี๋ยวให้ดูรักแร้นี่กล้องสดนะคะกล้องสด iPhone นะจ๊ะคุณขารักแร้ล่าสุดข่าวค่ะหน้าจ้ะ <laughs> จ๊ะเองนะคะคุณขาอย่าลืมนะคะใครที่มีปัญหาเรื่องรักแร้นะคะรักแร้ดำมีกลิ่นตัวหรือว่ามีหนังไก่ ใช้ตัวนี้ค่ะชีนีจ้ะคุณขาขออนุญาตฉีด กันนะคะเช็ดค่ะ หาซื้อกันได้เลยจ้าชีนีจ้า